ถอดเสื้ออะไรเงี้ย
โอ้ยกินแล้วก็ง่วง
โอ้ย
อ้ายวันนี้มีอะไรนะอร่อยดี
โอ้ยแต่ละ
โอ้ยตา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 ย
โอ้ยตายตายตาย
อะไร
เทมทอล์ก พี่เทมส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงที่เขาพูด
ฮะอะไร
ผู้ชายเขาไม่พูดกัน
อะไร
โอ้ยตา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 ย
ผู้ชายเขาไม่พูด
นี่
ผู้ชายเขาไม่พูดกัน
อ๋อ
Yeah
โอ้ยตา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 ย
yeah ผู้ชายเขา
โอ้ยพี่
อะไร
ไม่พูดกัน yeah
เทม โอ้ย
แล้วแขกอัปเตอร์พอพี่เจมพูด
ไม่ รู้
เออใช่หน้าแบบ
ไม่รู้ได้ แล้วไม่อะไรไม่ได้ดีที่บอกไม่งั้นเดี๋ยวไป
อะไรอ่ะ
ใช้ตอน
โอ้ยเทมพูดอุ้ยตาย
โอ้ยตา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 ย
พี่เจมจะพูด แล้วถ้ามีมือนะ
เออโอ้ยตายตาย
เห
ทำให้
แต่
พี่
มือนที่เดี๋ยวต่อไปพี่เทมออกจากบ้านพี่เทม
เทมพี่เทมทำแล้วพี่เทม
ฮะ
เมื่อกี้พี่เทมพูดอะไรนะ
โอ้ยตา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 ย
น่ารักเนาะ
ไม่ก็เคยได้ยินไง
อุ้ยแต่
นึกว่ามันโอเคจริง
ได้ยินจากเตยนี่แหละมั้ง
ผู้หญิงเขาไม่ได้
ผู้หญิงพูดได
ผู้หญิงพูดผู้ห้ญิงพูด
คุณพระ เปลี่ยนจากคำว่าเตยเป็นคุณพระ
คุณพระพูดได้คุณพระ
อย่า
อย่า
ผู้หญิงเขาก็พูด
อย่าได้โปรด
ไม่แต่แบบพี่เทมไม่ตอนนั้นเราแปลเพลงให้เขาอยู่ใช่ไหมแล้วเขาก็แบบเต้ยไม่ใช่พี่ออกไปแล้วพี่ไปเรียกผู้หญิงแบบนงเยาอะไรอย่างเงี้ยมันมีในเพลงไงโอ้แม่จอมขวัญอะไรเงี้ย
จอมขวัญนะ
รู้ป่าวว่าคุณพระแปลว่าอะไร
คุณพระ
คุณพระย่อมาจากคุณพระช่วยหรือถ้าคนไอ้ก็โอ้
อ๋อแบบ
my god
Oh my god โอ้คุณพระโอ้แม่เจ้าเออเนี่ย
แต่ว่า
ใช่ ตะเห็น โอ้
ตอนนี้ยังกลัวอยู่นะ
จอมขวัญจอมขวัญจงสุข
ฟังไอ้ฟุกพูดไปนี่แบบถ้ามันพูดถึงบุคคลที่สามฉันลุกเลยอะเมื่อกี้แบบ
ปะโท
ลุ้นอยู่ว่ามันจะพูดไหม
ใจหายใจคว่ำหมดเลย
เออเปลี่ยนเรื่อง
คุณพระ เท้าขำ
โอ้ยตายตายตาย
คำที่เทมใช้คือคำที่เทมได้ยินจากในบ้านนี้แหละ
ซึ่งเป็นภาษาไทยที่ไม่ค่อยดี
แปลกๆไม่ดีแปลก
เป็นภาษาไทยที่
โอ้ยตายตายตายนี่ได้ยินจากใครสักคนหนึ่งไม่รู้
มันเป็นภาษาวัยรุ่นไงที่ในบ้านพูดกัน
เอาเลยเอาเลย
เหินฟ้าเหินฟ้าหยิบถ้วยใหม่ลูก
ไอ้เต้ยไง
ถ้วยใหม่มีตึมเลยลูก ไปหยิบถ้วยใหม่ลูก
เอาไปเลยว่า ยังไม่
ถ้วยใหม่เลยกินไม่หมดไม่เป็นไรไม่
ได้กินนะ
ใช่เพราะว่าเราก็กินเส้นไม่หมดเรากินอะไร
เป็นไรลูก ใช่ไปหยิบถ้วยใหม่ลูก เอาปะ อย่าชวนพี่นะ เดี๋ยวพี่สับแป้ง
<laughs>
สับแป้งเนี่ย